เห็น มีข่าว ของวัคซีนไฟเซอร์ จริงไฟเซอร์นี่มีข่าวเยอะแยะไปหมดนะ ตอนนี้ถูกฟ้องร้องโดยรัฐเท็กซัส ในอเมริกาเนี่ย นะไฟเซอร์นี่ นะป้องกันโควิดได้แค่ นะ ไม่ถึง 1% 0.8 หรือไงเนี่ย นะ แล้วก็มีผลข้างเคียงตามมาอีกเยอะเช่นภูมิแพ้ นะ กล้ามเนื้อ อ่อนแรงอะไรพวกนี้นะ แล้วก็คนที่ฉีด วัคซีนตัวนี้เข้าไป ปรากฏว่า ตายจากการฉีดวัคซีนเนี่ยมากกว่า ตายจากโควิดนะ แล้วกลับมาเป็นโควิดได้อีก มากกว่า คนที่ไม่ฉีดซะอีกเนี่ยนะ นี่คือเรื่องของทุนนิยมนะ ไม่ต้องอะไรไม่ต้องเฉพาะวัคซีนแล้วนะแม้กระทั่งยา ทั้งหลายที่เขาผลิตออกมานะบางที เม็ดหนึ่งไม่กี่บาท นะ กำไรหลายเท่าตัวนะเพราะฉะนั้นบริษัทยายักษ์ใหญ่ในโลกนี้ถึงได้ ร่ำรวยกันมหาศาลนะ นึกถึงอะไรนึกถึง ในสายวงการสงฆ์นี่ก็เหมือนกัน นะพระเครื่ององค์หนึ่งอาจจะลงทุน3 บาท 5 บาทอย่างเงี้ยนะ ทำพิธีปลุกเสกสักหน่อย นะแล้วก็ ให้บูชากัน นะเป็นร้อยเงี้ยกำไรกี่เท่าตัว นะ ถึงขนาดว่าไม่ใช่เฉพาะพระและที่ผลิตตอนนี้มี นะ นักธุรกิจที่ ไปปั๊มออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ นะ ไปทำพิธี พุทธาภิเษกนะวัดโน้นวัดนี้นะ แล้วก็จำหน่ายกันเป็นเรื่องเป็นราว นะ ตามองค์ไม่กี่ตังค์แต่ว่า จำหน่ายกันเป็นในราคาเป็นพัน นะถ้าปั่นกระแสหน่อยก็ บางทีพุ่งอะไรเป็นหมื่นเงี้ยนะ อันนี้คือเรื่องที่ โลกของทุนนิยมเขาทำกัน นะ ทุนนิยมนี่มันถูกขับเคลื่อนด้วย ความโลภของมนุษย์นะ นี่เป็นเรื่องปกติอย่างนี้ นะ เราจึงเห็น การผลิตสินค้าอะไรที่มันไม่ได้จำเป็นต่อชีวิตเนี่ยมากมายมหาศาล นะ โดยเฉพาะในเรื่องของแฟชั่นอย่างเงี้ยนะสังเกตดู นะทำไมผู้หญิง มีสินค้ามากกว่าผู้ชายอ่ะ นะรองเท้า นะสารพัดรูปแบบนะเสื้อผ้าเยอะแยะไปหมดนะ หรือแม้กระทั่งในวงการหมอดูเงี้ยนะ วงการ คนทรงเจ้าเข้าผีอะไรทั้งหลายเนี่ย ลูกค้าที่มากที่สุดคือผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชาย นะ แล้วก็ไม่ต้องเสียภาษีสักบาทนะ เพราะนี่เป็นเรื่องที่ กระแสของโลกมันหมุนมาอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยมายาวนานนับพันปีแล้ว นะไม่ใช่เพิ่งจะเกิดวันนี้นะ จะเป็นระบอบประชาธิปไตยระบอบคอมมิวนิสต์ นะจะระบอบเผด็จการระบอบอะไรก็ช่างล้วนแล้วแต่ ตัวความโลภนี่แหละมันขับเคลื่อนให้ดำเนินไปอยู่ นะเราสังเกตดูแม้กระทั่งวงการการเมืองเนี่ยนะ พรรคไหนจะขึ้นมาก็ช่าง แต่ผู้ที่คุมอยู่ข้างหลังคือนักธุรกิจนะ ใครที่ให้ทุนพรรคการเมืองมากที่สุดก็มีอิทธิพลที่จะครอบงำ นะรวมถึงการออกนโยบายต่างๆนี่ นะอันนี้คือเรื่องที่มันเป็นกันทั่วโลกนะไม่ใช่เป็นเฉพาะ เมืองไทยนะ มันจึงเห็นได้ว่า ในความโลภของมนุษย์นี่ไม่มีที่สิ้นสุด นะพระเจ้าถึงก็ตรัสว่าต่อให้ ฝนตกลงมาเป็น รัตนะนะ เป็นเพชรเป็นพลอยนะ ก็ไม่พอสำหรับความโลภของมนุษย์นะ แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มีนะพระเจ้าตรัสไว้งั้น นะ เพราะในตัวตัณหาหรือโลภะเนี่ยมันท่วมทับจิตของ มนุษย์อยู่ นะ นี่ถ้าเราถูกความโลภในคำว่าความโลภโลภเนี่ยที่มาจากคำว่าโลภะเนี่ย นะมันบวกมาด้วยคำว่าทิฏฐิมานะความเห็นแก่ตัว นะ แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นนี่คือความหมายของคำว่าโลภนะ มันทะยานอยากมันอยากจะเป็น ผู้ชนะนะอยากจะได้เปรียบคนอื่นเขาอยากจะเป็นอภิสิทธิชน นะ มันถ้าเราถูกความโลภครอบงำจิตอยู่อย่างเงี้ยนะมันก็จะทำให้ นะเรากระเสือกกระสนดิ้นรนแสวงหาอย่างนั้นนะไม่จบไม่สิ้น นะเราอย่าคิดว่ามีมากแล้วจะมีความสุขนะ มีมากก็ทุกข์มากจากสิ่งที่ตนได้มานั่นแหละ จากความยึดถือครอบครองเห็นไหม มีบ้านก็ห่วงบ้านมีรถก็ห่วงรถนะ มีเงินมีทองมีทรัพย์สินสลิงคารก็ห่วงทรัพย์สินเหล่านั้น ถ้าไม่มีก็ไม่ห่วงแค่นั้นเอง นะ หรือแม้กระทั่งที่จะรักษาไอ้ทิฏฐิของตัวเองเอาไว้ ทิฏฐิมานะของตัวเองเอาไว้ฉันดีฉันเก่ง นะ ความคิดฉันถูกต้องอะไรเนี่ย นี่เป็นเรื่องของโลภะทั้งนั้นเลยที่มันทำงานอยู่นะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของวัตถุภายนอกแค่นั้นนะคนมันต้องได้ทะเลาะกันเรื่องผลประโยชน์นะแล้วก็ทะเลาะกันเรื่องความเห็นนะ ลัทธิการเมืองต่างๆมันก็เกิดมาจากความเห็น นะ ความเห็นว่าการปกครองแบบนี้ดีที่สุดนะศาสนาต่างๆเนี่ยมันก็เกิดมาจากทิฏฐินี่แหละนะ ความเชื่อเรื่องของศาสนาทั้งหลายเนี่ย นะ นี่ถ้าเราติดอยู่แค่กรอบของ นะโลภะนะหรือถูกโลภะตัณหาเหล่านี้ มันขับเคลื่อนอยู่นะโลภะตัณหาราคะตัวเดียวกันนะองค์ธรรมก็คือโลภะนั่นเอง ความโลภเนี่ยนะ ความเห็นแก่ตัวเนี่ย นะ ถูกขับเคลื่อนด้วยตัวนี้อยู่นะเราก็จะอยู่อย่างเงี้ยกี่ภพกี่ชาติก็อยู่อย่างเงี้ยนะ อยากเกิดความอยากได้แสวงหาครอบครองยึดถือใช่ไหม นะทะเลาะเบาะแว้งกันเพื่อแข่งแย่งไอ้สิ่งที่ นะ ตนยึดถือเอาไว้นั้นอย่างเงี้ยนะ เพราะในธรรมที่พระเจ้าบอกว่า นะเป็น นะทางลัดสั้นที่สุดสำหรับการที่จะ ทำให้พ้นจากความทุกข์ก็คือ นะ คำว่าธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนะ สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะนะ ในภาษาบาลีนะ ธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดถือ นะ ไอ้คำว่ายึดถือยึดถือเนี่ยมันคือมันเกิดมาจากตัวโลภะหรือตัวตัณหาราคะเหล่านี้ที่เขาทำงานอยู่ นะ อันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวนะถ้าเราเข้าไป นะสังเกตดูสภาพของจิตเรานะเราถูกความตัวตัณหาเนี่ยมันครอบงำตั้งแต่ตื่นยันหลับนะ บางทีมันแสดงออกมาเป็นความยินดีพอใจ ความไม่ยินดีไม่พอใจนะหรือที่เรียกว่าความยินร้ายนะยินดีกับยินร้ายเนี่ยความชอบความชังเนี่ยนะ แต่ตื่นขึ้นมาแล้วนะ ตั้งแต่ ตื่นมาจนยันหลับนะ ที่นอนก็ไม่ค่อยสบาย อากาศก็ร้อนอะไรเงี้ยหรือเย็นเกินไปนะ อาหารก็อร่อยไม่ถูกปาก อะไรเงี้ยนะ หรือถ้าวันไหนอาหารอร่อยถูกปากก็เกิดความยินดีนะถ้าไม่ถูกไม่อร่อยก็เกิดความยินร้ายอะไรเงี้ยนะ เพราะในความยินดียินร้ายครอบงำทั้งวัน นะทีนี้ถ้าเราไม่มีสติสัมปชัญญะ นะที่จะรู้สึกตัวรู้เท่าทันอารมณ์พวกนั้นอยู่เราก็จะถูกความยินดียินร้ายนะ ลากเราไปลากเรามาอยู่เงี้ยทั้งวัน นะโดยที่ไม่รู้สึกตัวนะ มันจมอยู่กับไอ้แม่น้ำคือตัณหาเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะสังเกตไหม สมมติว่า พอถึงเวลา ปฏิบัติเสร็จนะอยากจะฉันเพลอย่างเงี้ยนะ วันไหนไม่ได้ฉันก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งกลัวว่า ร่างกายนี้จะไปไม่รอดนะ ทั้งที่ไม่ฉันก็อยู่ได้ นะ ไปดูพวกแขกทำงานทั้งวันนะถ้าใครไปอินเดียจะเห็น นะ อาหารที่กินส่วนมากเป็นมังสวิรัตินะถ้าเป็นฮินดูนะกินอาหารวันละมื้อนะทำงานทั้งวันเขาอยู่ได้ยังไง นะยิ่งฤดูร้อนเนี่ยอากาศร้อนขึ้นไปถึง 45 องศา นะเหงื่อท่วมตัวอยู่ตลอดเวลานะเขาอยู่ได้ยังไง นะ ที่จริงแล้วมันอยู่ได้เพียงแต่ว่า หนึ่งก็คือความกลัวความกลัวเป็นโทสะชนิดหนึ่งนะ ที่มันครอบงำใจอยู่ความโลภ นะที่มันครอบงำใจเราอยู่เงี้ย นะพอเอาเข้าจริงแล้ว นะ สิ่งที่พระเจ้าสอนมานี่แปลว่ามนุษย์ทุกคนสามารถทำได้แค่นั้นเอง นะเพียงแต่ว่าเราจะทำหรือไม่ทำเรากล้าที่จะนะ ฝึกตัวเองหรือเปล่าแค่นั้นแหละ นะ ถ้าเรากล้าหาญพอที่จะฝึกตัวเองเนี่ยเดี๋ยวร่างกายก็ปรับสภาพ นะบางคนเคยกิน4 มื้อ 5 มื้อพอมาบวชเหลืออยู่มื้อเดียว นะน้ำหนักลดไปเป็น10 กิโลนะ ก็อยู่ได้นะแข็งแรงดีนะ ไม่เห็นมีอะไรอย่างเงี้ยนะ กายบางทียิ่งทานน้อยยิ่งเป็นผลดีต่อสุขภาพ นะแต่ว่าด้วยความ โลภที่อยู่ในใจเราเนี่ยบางทีมันก็ชักจูงให้ มันจะคอยกระซิบบอกเราต้องได้ไอ้นั่นต้องกินไอ้นี่ นะถ้าไม่ได้อย่างนั้นแล้วมันจะ ตกเทรนด์อย่างเงี้ยนะโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ รถยนต์รุ่นใหม่อะไรรุ่นใหม่อะไร ทั้งที่ของเก่ายังใช้ได้อยู่อย่างเงี้ยนะ เพื่อที่จะแข่งคนอื่นอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ย นะ อันนี้เป็นเรื่องของตัณหาที่เขาทำงาน นะเพราะในธรรมะสั้นๆที่พระเจ้าบอกว่าธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนะ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะ เวลาที่เราชอบร่ำไรกับอารมณ์ติดอยู่ในอารมณ์ต่างๆนี่ก็ตัวตัณหาทำงานอยู่ นะเพลิดเพลินพอใจยินดี นะ เช่นเวลาที่จิตมันสงบอย่างเงี้ย ก็พอใจยินดีในความสงบนั้น นะเนี่ยเขาเรียกว่ารูปราคะอรูปราคะ นะราคะคือตัวตัณหาหรือโลภะนั่นเอง นะ พอใจยินดีในการที่จะทำความดีทำบุญนี่ก็ติดดี นะอาการติดดีอย่างนี้ก็เป็น โทษในภายหลังได้ด้วยนะแม้ผลของการทำดีจะคือความสุขก็ตาม แต่ทำให้เราติดอยู่ นะเพราะเวลาเราภาวนาเนี่ยมันจะเห็นว่าทำดีก็ไม่ยึดเอาไว้ นะ อารมณ์อะไรดีๆกระทบเข้ามาก็ไม่ยึดถือเอาไว้หรือแม้กระทั่งอารมณ์ที่ไม่ดีกระทบเข้ามา ก็ไม่ไปผลักไสไล่ส่งไม่ไปร่ำไรกับมันนะอย่างเช่นเรานั่งแล้วมันปวดขาอย่างเงี้ย นะถ้าวันนี้ปวดนะพรุ่งนี้มันจะรู้สึกกลัวไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วให้คุณนั่งจะปวดอีกหรือเปล่า ถ้านั่งสมาธิจะฟุ้งอีกไหม มันจะมีความรู้สึกเงี้ยขึ้นมานะไปสังเกตดูมัน นี่ถ้า เรายอมรับมันได้นะ เรียนรู้จากมันอะไรจะเกิดกูก็จะดูมันอยู่เฉยๆนี่แหละเงี้ย เราวางใจอย่างนี้นะ จะไม่ไปยุ่งอะไรกับมัน ปล่อยให้มันทำงานไปตามธรรมชาติของมัน นะถ้าไม่ร่ำไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ หายไป เพราะสรรพสิ่งมันตกอยู่ใต้กฎธรรมชาติอยู่แล้วคือความไม่เที่ยง นะ ความเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ย นะคำว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยโดยเฉพาะคำว่าไม่เที่ยง เป็นทุกข์เนี่ยนะเขาใช้กันอยู่ในทุกศาสนาหรือไม่นับถือศาสนาไหนมันก็ใช้กันเป็นคำพูดปกติ ทั้งของ ในภาษาอังกฤษก็มีศัพท์พวกนี้อยู่ใช่ไหม นะ แต่อนัตตาเนี่ย นะ คนที่ไม่รู้เรื่องของพุทธศาสนาอาจจะงงๆนะ ยอมรับไม่ได้นะ แต่ว่าสภาพที่มันไม่เที่ยงไม่เที่ยงเนี่ยเราเห็นกันอยู่ทุกวันนะตั้งแต่เกิดยันตายเนี่ยเราก็เห็นว่าอะไรที่ มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่เคยมั่นคงถาวรเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลา นะนี่ถ้าเราหมั่นสังเกตดูอยู่บ่อยๆยอมรับความจริง ที่มันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาได้นะ เราจะไม่ติดอยู่ในกรอบแคบๆนะของความยินดียินร้ายของโลภะที่มันครอบงำใจเราอยู่ นะเราอย่าลืมว่าไอ้ตัว โลภะหรือตัวตัณหาเนี่ยมันทำให้เราเกิดเราตายอยู่อย่างนี้นะ มันอยากเกิด มันถึงได้เกิดนะถ้ามันไม่อยากเกิดมันก็หยุดเกิดแค่นั้นนะ มันกลัวตายเห็นไหมมันไม่อยากตาย ไอ้คำว่าอยากหรือไม่อยากก็คือตัณหานั่นเองนะ อยากที่จะเป็นอย่างนั้นกับ อยากที่จะไม่เป็นแบบนั้นนะ นี่คือสภาวะของมันที่มัน เกิดขึ้นอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนนะ ไอ้ความโลภมันก็ยังขับเคลื่อนอยู่เงี้ยอยู่ตลอดเวลาทุนนิยมก็มีอยู่เงี้ยอยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งยุคหินเนี่ยนะ หิวขึ้นมาก็ออกไปล่าสัตว์ตามสัญชาตญาณใช่ไหม นะแต่สัญชาตญาณนั้นก็ถูกขับเคลื่อนโดยโลภะอยู่นั่นเองนะ อยากจะได้เมียก็ถือกระบองไปตีหัวผู้หญิงเผ่าอื่นลากเข้าถ้ำอย่างเงี้ยนะ เหมือนภาคการ์ตูนที่เราเคยเห็น นะ หรือแม้กระทั่งจ่าฝูงของสัตว์ทั้งหลาย นะ สุนัขป่าสิงโตเสืออะไรก็ช่าง นะ หรือสัตว์ทุกชนิดนะ จ่าฝูงก็จะพยายามครอบครองตัวเมียให้ได้เยอะๆนะเป็นจ่าฝูง นะไล่ตัวผู้ออกไปจาก ฝูงถ้าตัวไหนมันเกิดแข็งข้อขึ้นมาก็ต้องรบกัน ทำร้ายกันเอาชนะกันอย่างเงี้ยนะ มันไม่มีอะไรแตกต่างหรอกนะมนุษย์เราก็เป็นอย่างนั้นแหละนะฮะ นะ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าเราสังเกตดูบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้ นะตัวตัณหาพวกนี้ราคะโลภะพวกนี้มันไม่สามารถที่จะครอบงำใจได้นานนักนะแน่นอนว่าเรายังไม่ใช่พระอรหันต์ยังไงมันก็ครอบงำ นะ แต่ถ้าปล่อยให้มันครอบงำนานเนี่ยมันจะกลายเป็นอุปทานทีนี้ อุปทานก็คือความยึดมั่นถือมั่นขึ้นมานะตัวกูของกูเนี่ยนะ อหังการมมังการเนี่ยในภาษาบาลีนะ เกิดความรู้สึกยึดถือขึ้นมา ยิ่งมีตัวกูมากตัวกูใหญ่ขนาดไหนความทุกข์ก็มากเท่านั้นนะ ถ้าตัวกูมันเล็กหน่อยความทุกข์ก็ลดลงหน่อยเพราะสิ่งที่มากระทบนะ มันก็น้อยหน่อยแค่นั้นเอง ถ้ามันไม่มีตัวกูของกูก็ไม่มีเรื่องต้องทุกข์แค่นั้นนะ ทั้งที่มันมีอยู่นี่แหละมีกายมีใจอยู่เหมือนเดิมนี่แหละมีหน้าที่การงานมีสิ่งที่ต้องทำ มีสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบอะไรเยอะแยะในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละแต่ว่า ถ้ามันรู้เท่าทันตัวเองโดยเฉพาะความยึดถือมันมีตัวกูของกูลงไปได้ นะเราจะรู้สึกเองว่า มันชีวิตมันเบาสบายนะ มันไม่ค่อยมีอะไรมากระทบหรือมันมีอะไรมากระทบแต่ไม่ค่อยจะไปรับมันนะ ไม่ค่อยจะไปร่ำไรกับมัน ไม่ค่อยจะไปวุ่นวายกับมันไม่ค่อยจะเก็บเอามาคิดมาปรุงแต่งต่ออย่างนี้ นะเราจะรู้สึกว่าชีวิตมันเบา นะ มันก็ยังอยู่กับโลกเหมือนเดิมนะท่ามกลางกระแสของทุนนิยมเหมือนเดิมนี่แหละ ท่ามกลางความโลภการแข่งแย่งแข่งขันของมนุษย์นี่แหละ แต่มันจะเห็นได้ว่ามันสบายกว่าเดิมมันเบากว่าเดิม นะเพราะว่าสิ่งที่กระทำลงไปนั้นมันทำด้วยสติปัญญา นะทำด้วยสติสัมปชัญญะนะไม่ได้ทำด้วยความโลภ นะ นี่ถ้าเราหมั่นสังเกตดูอยู่เงี้ยบ่อยๆนะดูตัวเองอยู่บ่อยๆอ่ะไม่ปล่อยให้มันครอบงำลากเราไปลากเรามาเหมือนเดิมนี่นะ มันจะทำให้จิตฉลาดขึ้นนะ คำว่าฉลาดก็คือกุศล จิตเป็นกุศลมากขึ้นนะพอมีสติสัมปชัญญะ นะเป็นตัวดูแลจิตใจอยู่เนี่ยมันจะทำให้ นะจิตมันฉลาด ฉลาดต่ออารมณ์ทั้งหลายที่มากระทบนั่นแหละเพราะจิตมีหน้าที่รู้อารมณ์ นะวันอารมณ์ที่กระทบมีอยู่ทั้งวันนะ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นี่แหละ นะที่มันทำงานอยู่เป็นปกติของมันนะมันมีหน้าที่ ที่จะกระทบกันระหว่างอายตนะภายนอกอายตนะภายในเนี่ยนะวันเมื่อมันกระทบกันอยู่นะ ถ้ามีสติรู้ทัน นะ มันก็ไม่ไปยึดเอาไว้แค่นั้นเอง เพราะปกติแล้วธรรมชาติกระทบแล้วมันก็ดับไปแค่นั้นเองเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของมันอย่างนั้น นะแต่ที่เห็นมันไม่ดับก็เพราะอะไรเพราะมัวแต่ไปร่ำไรไปยึดถือมันอยู่อย่างนั้นไปวุ่นวายกับมันอยู่อย่างนั้นไม่ยอมวางมัน นะอันนี้เป็นธรรมชาติของจิตนะ ถ้าเราสังเกตดูบ่อยๆนะมันจะทำให้เราไม่ไปหลงแบกมันไว้ ยึดมั่นถือมั่นคือไปแบกมันไว้นะไอ้แบกภายนอกก็ไม่เท่าไหร่แบกไว้ในใจเนี่ยมันสาหัสสังเกตดูนะ ห่วงคนโน้น ห่วงคนนี้วุ่นวายห่วงหมาห่วงแมวเป็นไหมล่ะ ห่วงรถ ห่วงบ้านห่วงทรัพย์สมบัติเยอะแยะไปหมดนี่คือแบกมันไว้นะ พระพุทธเจ้าถึงได้ตรัสไว้เครื่องจองจำที่ เป็นเหล็กเป็นไม้เป็นอะไรก็ช่างคุกตารางทั้งหลาย นะก็ยังมีอำนาจน้อยกว่าไอ้เครื่องจองจำก็คือ นะความรักความผูกพัน ความยึดถือทั้งหลาย นะ ความรักในบุตรภรรยานะที่พระเจ้าทรงแสดงเอาไว้ นะไอ้เนี่ยห่วงที่น่ากลัวกว่านั้นนะเพราะมันกักขังเราในภพภูมินี้ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ หมุนเวียนอยู่ในวัฏฏะสงสารนี้ไม่จบไม่สิ้นนะอันนี้ไปสังเกตดูอันนี้คือเรื่องของตัณหาทั้งหมดเลย นะ ตัณหาแปลงไปเป็นอุปาทานนะมันอุปาทานก็คือไอ้ตัณหาที่แหละนั่นแหละที่มันมีกำลังมากขึ้นนั่นเองอุปาทานก็คือความยึดมั่นถือมั่นขึ้นมานั่นเอง นะ ตัณหาเหมือนการเข้าไปกอดอะไรเอาไว้ อุปาทานก็คือไม่ยอมวางอ่ะ กอดแล้วไม่วางกันหนักอยู่อย่างนั้นก็แค่นั้นเอง นะ เหมือนเราถือไม้สักท่อนหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่หนักเท่าไหร่นะน้ำหนักสักกิโลนึงเนี่ยนะ แต่ถ้าถือแล้วไม่ยอมวางสักทีนะเราจะรู้สึกว่าน้ำหนักนั้นมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะที่มันก็หนักอยู่1 กิโลเหมือนเดิมนั่นแหละ นะ เป็นอย่างนั้น เดี๋ยวเราสวดมนต์กัน